สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My คลิปนี้ครับผมอยู่กับภาพยนตร์เรื่อง Black Panther Wakanda Forever กับเรื่องราวที่ในคลิปที่แล้วเราได้ทำ10เทคโนโลยีล้ำๆในวากันดาไปแล้วคลิปนี้มาดูความล้ำของชาวใต้บาดาลทาโลคานกันบ้างครับว่าพวกเขาได้คิดค้นนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรเจ๋งๆขึ้นมากันบ้างในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันกับอันดับแรกเลยครับผมหอกไวเบรเนียมเป็นนวัตกรรมที่อาจจะถูก freeze เอาไว้ตั้งแต่ช่วงปี 1500 ที่ชาวทาโลคานอพยพลงใต้น้ำมันยังคงใช้งานได้ดีเลยกลายเป็นอาวุธหลักประจำของพวกเขาทุกคนมันคือหอกที่ถูกทำมาจากไวเบรเนียมดิบใต้ทะเลความคมความทนทานไม่ต้องพูดถึงมันสามารถตัดขาดได้แม้กระทั่งไวเบรเนียมด้วยกันถ้าผู้ใช้มีแรงถึงนะครับที่สำคัญมันยังสามารถปัดป้องกระสุนคลื่นเสียงได้ในแบบที่สลายแรงปะทะหายไปเลยหอกไวเบรเนียมดิบเหล่านี้ครับมีลักษณะที่แตกต่างกันไปประจำตัวผู้ใช้ของเนมอร์จะดูทรงยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หน่อยปราดเปรียวและดุดันของนาโมราจะเล็กลงมาหน่อยมีความคล้ายกับฉมวกและแหลมคมส่วนของอาจูมาหน้าตาคล้ายๆกับเงาของกวนอูใหญ่โตเถอะทะแต่ก็สมตัวผู้ใช้นั่นเองครับอันที่2ครับผมโล่กระดองเต่าอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวทาโลคานเลยครับที่ได้นำกระดองเต่ายักษ์มาเคลือบเข้ากับไวเบรเนียมแล้วชูแป้งทอดเดี๋ยวไม่ใช่และกลายเป็นโล่สุดทนทานที่สุดในท้องทะเลนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าโล่เป็นอะไรที่ชาวทาโลคานใช้น้อยสุดแล้วเพราะด้วยร่างกายของพวกเขาที่สามารถ healing ตัวเองได้อย่างรวดเร็วเลยไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นที่ต้องใช้โล่แต่ทว่าก็มีให้เราได้เห็นอยู่บ้างในบางกรณีที่อาจจะต้องตั้งโล่ตั้งรับแรงปะทะที่มหาศาลที่สำคัญครับด้วยความที่มันถูกเคลือบไว้ด้วยไวเบรเนียมมันสามารถสลายแรงปะทะได้แบบ 100% เต็มคล้ายกับโล่ของกัปตันอเมริกายังไงอย่างนั้นเลยครับสิ่งที่3ครับผมหน้ากากออกซิเจนสิ่งจำเป็นของชาวใต้บาดาลครับที่เมื่อจะต้องขึ้นมาบนบกพวกเขาจะต้องมีมันติดตัวมาด้วยเพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาจะตายเพราะขาดออกซิเจนในการหายใจครับหน้ากากช่วยหายใจอันนี้เลยกลายเป็นนวัตกรรมของชาวทาโลคานที่ต้องคิดค้นขึ้นมาเป็นลำดับต้นๆข้างในนั้นจะมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลาครับเพื่อให้ผู้สวมใส่ดูดเอาออกซิเจนจากน้ำขณะที่อยู่บนบกเพราะว่าร่างกายของพวกเขาไม่สามารถหายใจรับเอาออกซิเจนในอากาศได้โดยตรงกลับกันครับเจ้าหน้ากากอันนี้ยังสามารถตัดน้ำออกไปได้แล้วเปลี่ยนเป็นอากาศแทนช่วยให้มนุษย์บนบกสามารถหายใจในน้ำได้นั่นเองครับอันที่4ครับผมหอยสังสื่อสาร
ล้าหลัง
เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่ชาวทาโลคานได้สร้างเป็นนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อใช้ในการสื่อสารโดยเฉพาะกับคนบนบกวงเล็บในยามจำเป็นเท่านั้นนะครับเพราะด้วยความที่เป็นเรื่องที่ยากมากที่คนบนบกจะลงไปติดต่อสื่อสารกับชาวใต้บาดาลใต้น้ำลึกขนาดนั้นได้ชาวทาโลคานครับเลยได้คิดค้นนวัตกรรมหอยสังส่งสารขึ้นมาหลักการทำงานของมันก็คือผู้ใช้งานจะต้องเป่ามันครับแล้วโยนมันลงทะเล เพียงเท่านี้หอยสังสื่อสารก็จะทำงานส่งสัญญาณลงไปในใต้ทะเลลึกโดยที่มีชาวทาโลคานคอยจับสัญญาณอยู่แล้วชาวใต้บาดาลก็จะขึ้นมาสื่อสารด้วยนั่นเองครับอันที่ 5 ครับผมทางด่วนน้ำวน Door of Undersea ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีของชาวทาโลคานครับแต่ตามหลักแล้วน้ำวนนั้นเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่จะก่อตัวขึ้นแล้วหมุนรอบจุดกึ่งกลางทว่าไม่ใช่กับไฮเวย์น้ำวนเส้นนี้ครับที่เนมอร์ได้นำมันมาต่อยอดสร้างเป็นทางด่วนสู่ดินแดนของเขาตัดน้ำวนเหล่านี้เข้าเมืองบาดาลในหลายๆช่องทางเพื่อใช้ในการเดินทางอย่างรวดเร็วนั่นเองที่สำคัญเขายังสามารถเปิดและปิดมันได้ด้วยท่วงท่าพลังคลื่นเต่าหรือคีคีทาโลคานสั่งการเปิดมันขึ้นเป็นประตูสู่ใต้ทะเลลึกนั่นเองครับอันที่ 6 ครับผมดวงอาทิตย์ไวเบรเนียมหากสังเกตเมืองแร่ไวเบรเนียมในวากันดาเราก็จะเห็นว่าพวกมันนั้นสามารถเรืองแสงได้จุดเด่นตรงนั้นผู้นำชาวโทโลคานอย่างเนมอร์ที่มีภูมิปัญญาในด้านวิศวกรนำจุดเรืองแสงตรงนั้นสร้างมันขึ้นมาจนกลายเป็นก้อนมหึมาก้อนไวเบรเนียมขนาดใหญ่ที่สามารถเรืองแสงได้ต้องบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมชิ้นสำคัญของเมืองบาดาลแห่งนี้เลยครับเพราะว่ามันได้กลายเป็นผ้าที่ใต้น้ำนำแสงสว่างสู่ชาวทาโรคานนอกจากนั้นเนมอร์ยังจัดสรรให้มีเวลากลางวันและกลางคืนด้วยการนำเจ้าก้อนไวเบรเนียมยักษ์นี้ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนที่ครั้งหนึ่งบรรพบุรุษของเขาก็มีกลางวันกลางคืนอยู่บนบกมีช่วงเวลาเหล่านี้ด้วยนั่นเองครับสิ่งที่ 7 ครับผมขี้ตมไวเบรเนียมขึ้นชื่อว่าเป็นไวเบรเนียมเราก็น่าจะรู้ว่ามันแข็งแกร่งและทนทานขนาดไหนการจะสกัดมันเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่ายากมากๆแต่ก็ใช่ว่าจะสกัดมันไม่ได้หนึ่งในนั้นครับคือภูมิปัญญาของชาวทาโลคานั่นเองที่ยังคงเป็นความลับอยู่ไม่รู้ว่าพวกเขาสกัดมันยังไงถึงทำให้ไวเบรเนียมกลายเป็นขี้ตมไปเลยแล้วนำมันมาเคลือบตัวเองไว้เสมือนเป็นเกราะผนวกเข้าไปในร่างกายเพราะอย่างที่เรารู้ชาวทาโลคานั้นฟื้นฟูร่างกายได้จากน้ำแต่ขี้ตมไวเบรเนียมนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งความลับก็ได้ที่ทำให้ชาวใต้บาดาลแข็งแกร่งเหนือกว่ามนุษย์บนบกมากโดยเฉพาะเหล่านักรบที่จะต้องออกกล้ำศึกดูสิครับขนาดลูกปืนยังทำอะไรไม่ได้
ล้าหลัง
ฉลองครบรอบ 4 ปี Future Skill แหล่งรวมคอร์สเรียนออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เฉพาะเดือนมีนาคมนี้ โปรโมชั่นพิเศษ 2 ต่อ ต่อที่ 1 ลดทันที 100 บาทจากโค้ดส่วนลดของ Joonner My ที่ทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ ต่อที่ 2 ครับ รับ gift voucher 444 บาท ตลอดระยะเวลาเดือนมีนาคม ที่สำคัญคอร์สรายปีทีเด็ดเลยครับสำหรับเหมา 1 ปี ลดไปเลย 50% ใช้โค้ดเดิมในช่องคอมเมนต์ และสำหรับ 2 ปี โค้ดเหมาเหมาเขาลดให้ 50% ยังไม่พอ แถมฟรีไปอีก 4 เดือน โค้ดนี้อยู่ในช่องคอมเมนต์เช่นกันครับ กดลิงก์นั้นไปดูได้เลยลดโหดจริงๆ รีบเลยนะครับ โปรโมชั่นเหมารายปีจัดวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 มีนาคมนี้เท่านั้น สิ่งที่ 8 ครับผมไซเรนเสียงกล่อมประสาทหากจะบอกว่าเป็นนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวครับเพราะมันน่าจะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์มากกว่ามันคือภูมิปัญญาของชาวโทรคานที่เอามาใช้ในการทหารครับโดยเฉพาะทหารหญิงไซเรนเสียงสังหารจะถูกขับร้องพ้องเสียงกันออกมาเมื่อผู้ใดได้ยินมันเข้าจะถูกมนต์สะกดอยู่ในภวังค์และเดินตรงไปตามหาเสียงเหล่านั้นโดยที่ไม่คำนึงว่าอะไรอยู่ตรงหน้านั่นเลยกลายเป็นว่าทำให้ศัตรูโดดน้ำตายนั่นเองแน่นอนครับว่าไซเรนเสียงสังหารนี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากไซเรนปีศาจนางเงือกในเทพปกรณัมกรีกที่นำมาเป็นหนึ่งในอาวุธของชาวทาโลคานนั่นเองครับและสุดท้ายท้ายสุดครับผมระเบิดแรงดันน้ำถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีทางการทหารของชาวทาโลคานเลยก็ว่าได้ครับลักษณะของเจ้าระเบิดนี้ก็คือเป็นเหมือนลูกบาศก์ที่มีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งแต่กลับว่ามีน้ำหนักเบาทว่าอานุภาพความรุนแรงของมันนั้นกลับไม่เบาเหมือนน้ำหนักมันเลยถ้าหากโดนเข้าจังๆก็มีกระเด็นกระดอนไปไกลหรืออาจจะตายได้เหมือนกับท่านนายพลอูคูเยที่โดนเข้าไปเพียงแค่ลูกเดียวยังกระเด็นลอยไปไกลสักขนาดนั้นต้องบอกเลยว่าแรงดันน้ำที่ระเบิดออกมานั้นมีความรุนแรงมากๆแม้แต่กระจกไวเบรเนียมที่ว่าแข็งแกร่งทนทานแค่ไหนโดนระเบิดแรงดันน้ำขว้างเข้าไป 4-5 ลูกก็แตกกระเจิงเปิดเปิงกันเลยทีเดียวครับที่สำคัญครับผมนอกจากมันจะใช้เป็นระเบิดแล้วจุดเด่นของมันคือยังสามารถทำน้ำท่วมได้ด้วยครับเพราะมวลน้ำมหาศาลที่อยู่ข้างในระเบิดนี้หากติดตั้งมันไว้ตามจุดต่างๆทั่วบริเวณมันอาจทำให้เกิดเป็นน้ำท่วมใหญ่ขึ้นมาได้เลยนั่นเองครับผม และนี่แหละครับก็คือทั้ง9นวัตกรรมเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์ที่ชาวทาโรคานได้นำมันมาประดิษฐ์ประดอยเป็นของใช้งานหรืออาวุธสงครามก็ตามต้องบอกเลยว่ามีแต่อันเจ๋งๆและมีการนำสิ่งมีชีวิตอื่นๆมาสร้างสรรค์มันขึ้นมานั่นเองครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับทั้ง9นวัตกรรมของชาวทาโรคานหรือคิดว่ายังมีอะไรอีกบ้างที่ผมอาจจะตกหล่นไปก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ